ดี เจ Spider Monkey บูบู Buddha Bless อิเล็กโตสแกนแดนหอรู้จักก็แพ้
รู้จักหรือเปล่า
รู้จักก็ฝากบอกด้วย
เบรกแตกมันหยุดมันหยุดไม่อยู่ มันหยุดไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแตก เบรกแตกมันหยุดมันหยุดไม่อยู่ มันหยุดไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแตก
แตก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 
แตกเต็มหน้า
ความสวยความใสแต่แตกกระจายคนเต็มเบ้าตาอยากเดินเข้าไปทักทำความรู้จัก
น่ารักเป็นบ้า
เอาเฮ้ยนี่ไปไหนให้โอกาสพี่ได้โชว์ลีลาลงทางเสียเวลาตามพี่มา
happy
เปิดเสื้อโชว์กล้ามท้องถ้าเธอเรียกร้อง
ความเซ็กซี่
สังคมมันอันตรายจะไปกับใครคิดตัวให้ดีอุบัติเหตุป้องกันได้ถ้าเธอมานั่งบนตักเพ
คนอย่างเธอฉันอยากเจอกลัวว่าเธอจะติดใจฉันนะสิชนเข้าไปอยากให้เต็มที่ ยี่ยี่ยี่หยุดไม่อยู่เลยทีนี้
เบรกแตกมันหยุดมันหยุดไม่อยู่
มันหยุดไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแตก เบรกแตกมันหยุดมันหยุดไม่อยู่ หยุดไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแตก
กันที่จะควบคุมมาช้างมาช่วย
ก็ไม่อยู่
ตอนนี้ตามลายสตินี้ไป
ตอนไหนไม่รู้
อยากจะลองพุ่งชนเข้าไปในกองดวงใจจะดู
เอาไว้เอาไว้เธอไม่ลองก็ไม่รู้
เป้าหมายฉันที่มีอยากชนเข้าไปเธอได้รู้ว่าเจ็บพรุ่งนี้จะทำให้เธอประทับใจฉันในลีลาลดความรักไม่มีกันชนเพราะฉันไม่ได้แต่งมา
เอามาเอามา
คงที่พลังมา
คนอย่างเธอฉันอยากเจอกลัวว่าเธอจะติดใจฉันนะสิชนเข้าไปอยากให้เต็มที่ ยี่ยี่ยี่หยุดไม่อยู่เลยทีนี้
เบรกแตกมันหยุดมันหยุดไม่อยู่
แต่ก็เนาเนาเนา
มันหยุดไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแตกนั่นนั่นนั่น
เบรกแตกมันหยุดมันหยุดไม่อยู่ หยุดไม่อยู่
ไม่อยู่มันเบรกแตก
ขับรถเกือบตกถนนเพราะว่าบังเอิญไปเจอไฟนะถ้าทางจะซีนอนเพราะว่ามันสูงจนตาพราอยากรู้จริงๆไอ้ดวงกลมๆไปทำที่ไหนกันมาไอ้เราก็ขี้สงสัยเลยอย่าบินไม่เข้าไปปาดนะปาดซ้ายปาดขวาปาดหน้าปาดหลังจนรถพี่เริ่มจะเปอยากชนเอาแหวกขับปั๊มขับรถคุยกันไม่โอเครถน้องดูท่าจะแรงแต่งมาสะแพงใช่ไหมล่ะเนวันไหนอยากจะออกรถไปเบอร์พี่ไว้ว่าแดดดีคนอย่างเธอฉันอยากเจอกลัวว่าเธอจะติดใจฉันนะสิชนเข้าไปอยากให้เต็มที่ยี่ยี่ยี่หยุดไม่อยู่เลยทีนี้ เบรกแตกมันหยุดมันหยุดไม่อยู่ เนาเนาเนา หยุดไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแตก เบรกแตกมันหยุดมันหยุดไม่อยู่มันหยุดไม่อยู่มันหยุดไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแตกเบรกแตกมันหยุดมันหยุดไม่อยู่ หยุดไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแตก เบรกแตกมันหยุดมันหยุดไม่อยู่ หยุดไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแตก
อ่า
เดี๋ยวคุณเอมา
พี่เอ็มทางนี้เลยครับ
เดี๋ยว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 
พี่เอ็มครับ
มองไปไม่เห็นแล้วครับ
พี่เอ็มครับทางนี้ก่อนครับ
แตกมีแตกไปแล้วครับผมฮะ
เฮ้ยคนละแตกครับผมอันนี้เบรก
อ๋อ
แตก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 เต็มกล้อง
แตก ต้อน
สวัสดีครับสวัสดี
ต้อนรับพี่พี่ Buddha Bless ด้วย
สวัสดีครับสวัสดี
พี่พี่ Buddha Bless
ครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ฮะต้อนรับพี่อุ๋ยพี่เอ็มแล้วก็พี่โต้งด้วยนะฮะสนุกสนานกันไปสดๆเลยนะฮะเบรกแตก
อ่า ใช่ เออถ้าทางพี่ๆก็เบรกแตกจริงเมื่อสักครู่นี้สนุกสนานเต็มที่
หยุดไม่อยู่จริงๆครับ
นี่แหละฮะอาการเบรกแตกนะฮะอ่ะซิงเกิลนี้
เออฮะ ฮะ
เป็นยังไงมายังไงครับทำไมถึงกลายเป็นเบรกแตกได้
ก็
มันก็เป็นอย่างนี้แหละ เอาอะไรมากมายกับพวกเรา
เออ
ก็อยากคิดมากนะครับทำเพลงคิดมากมาเยอะแล้วครับแล้วก็ทำอัลบั้มมันก็มีเพลงแบบเนื้อหาจริงจังเยอะครับ
เออ ฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็ยังไม่ได้ออกเลยก็อยากทำเพลงสนุกๆบ้างครับ
อืมโดนเลยอ่ะ
สนุกสนุกนะฮะ
ใช่เลย
สนุกทั้งคนร้องสนุกทั้งคนฟังเพราะผมเห็นพี่ๆเนี่ยออกออกลายกันเต็มที่จริงๆสุดๆไปเลยพี่เอ็มตอนนี้ยังหอบอยู่เลยนะ
เออนะฮะ
นี่มีอากาศนะวันนี้ ใจไม่ค่อยออก
ออกซิเจนออกซิเจนหน่อยฮะ
เอาเลยก่อน เหงื่อแตก
เออปล่อยมานานยังฮะพี่อุ๋ย
นานแล้วเหมือนกันครับแต่เอ็ม
อืม
วี เพิ่งปล่อยครับเพิ่งทำครับ
อืม ผมแอบดู เอ็ม วี ดูเต้นตาม
ใช่เมื่อสักครู่นี้ก็อยู่ข้างหลังเลยนะฮะเต้นตามกันได้เต้นไม่ยากนะพี่แล้วแต่ท่าเนี่ย
อืมเต้นตามเอ็ม วี ฮะ เออ
ไม่ยากครับไม่ยากครับ
ไม่ยากเหรอครับ
แต่ใช่
<laughs> ไม่ยากครับ
แต่ถ้าถ้าพี่เอ็มมันจะ advance หน่อยไงพี่เออเหนื่อยหน่อยนะครับผม
เออนะฮะ ถ้าเกิดว่าเจอ Buddha Bless แน่นอนนะฮะเขียวเหลืองแดง
ใช่เออ
อืมนะฮะนี่ต้องเป็นของแท้
ก็เข้ากับเพลงเบรกแตกเลยเพราะทีนี้ก็ฝ่าไฟแดงพุ่งเข้าไปเพราะเบรกแตกไปแล้ว
นี่ฟ้าไฟแดงเออนี่ไงนะฮะ
ไฟแดงก็อันตรายครับ
อ่า คนละคนละแดงแล้วพี่
เอ้าเอาไฟแดงขับรถก็อันตรายไง
อ๋ออันตรายใช่
เออใช
ไม่คิดอะไร
่
ครับพี่
ครับเนี่ย
ใช่
อ๋อขอโทษครับ
เออนี่ไงนะฮะปล่อยมาแบบนี้เพลงมันต้องเต้นแน่นอนแล้วก็ feedback ของผู้ฟังเป็นไงบ้างฮะของแฟนๆ
ก็ไปเล่นทุกที่ก็สนุกทุกที่ครับ
ใช่
อืม
คนก็เต้นกันยับครับ
ไหมฮะ
นี่ ไอของเราแบบว่ามันแค่แบบย่อมๆเล็กๆเองเนอะ
ว่า เออ
เราว่าเราคือพี่ก็เก่งมากอ่ะ
ใช่
สนุกมากอ่ะ
สนุกกันทั้งสตูเนี่ยแหละฮะผมเห็นเนี่ยกล้องเนี่ยโยกไปโยกมานี่ก็คอเคอไป
เออ
ขออีกรอบขออีกรอบ
หมดเลยนะฮะ
เอามาเอาเพลงมาสิ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะฮะ
มาใหม่มาใหม่
เปิดได้ไหมเพลงเอาเพลงมา
เอามาเลยฮะ
เต้นด้วย
เต้นด้วยเหรอฮะ
ใช่
เอ๊ะแต่เวลาเรามันจะไม่พอมั้งพี่ไหม
ฉันต่อถึงบ่ายสาม
โอ้โห เออใจป่าจริงๆเลยนะฮะ
เนี่ยฮะ ตอนนี้ เต้นกันหรือยังฮะมีอะไรกันอย่างเงี้ยมีการเต้นกันอะไรกันยังฮะสำหรับแฟนๆอะไรเงี้ย
อะไรนะครับ หมายถึงมี อ่ะ
cover เอาเพลงมา cover อะไรเงี้ยพี่แบบมาเต้นกันอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างป่ะฮะ
เอ อเต้นอะไรฮะอืม
ก็มีครับมีน้องเต้นส่งมาก็มีครับในในเพจของเราที่
อ๋อ
Facebook ครับ
อ
แล้วก็น้องๆ
ื ม
นะฮะ
โคโยตี้เนี่ยเขาชอบเดินมาบอกว่า
พี่ต้องใช้ไมค์นิดนึงนะพี่
น้องๆโคโยตี้เนี่ยที่แบบว่าเคยเจอกันเขาก็จะแบบชอบอะไรครับ
ฮะ ครับ
เจอที่ไหนครับ
อ๋อ
แถวบ้านแถวบ้าน
อ๋อแถวบ้าน
อ๋อเอ๊ะแล้วมันไปเจอแถว
อ๋อ
แล้วรู้ได้ไงครับเป็นโค
บ้านนะพี่
บางไกลการ
โยตี้เขาเดินเต้นมาครับ
สวัสดีครับพี่
จริงๆนี่น้องๆเขาชอบ
ไปไปทำอะไรแถวนั้น
เออ
ฮะ
แถวบ้านจะมีอะไรแบบนี้เยอะ
จะมีเสาเยอะครับ
อ๋
เออ
เลย
อ
เสาไฟฟ้าพี่
เราก็ เห็นเสาไม่ได้ครับ
เสาไฟฟ้าเอ้ย
ทุย เออ
ชอบจังเลยเพลงเพลงมาซีอยากเต้นอ่ะ มันมีท่าเต้นใช่ไหมพี่
มีครับ
ส่วนเนื้อหามัน
พี่พี่
ให้เอ็มสอนครับ
เป็นยังไงบ้างอะพี่เบรกแตกเนี่ย
ก็เบรกแตกครับเปรียบเทียบครับคือหยุดไม่อยู่ครับเจอผู้
อ่ะ
เออ
หญิงสวยแล้วก็อดใจไม่ไหวต้องเดินเข้าไปครับนี่ครับเดี๋ยวเอ็มจะสอนท่าเต้นนะครับ
เอาละครับพี่เอ็ม
ดังๆหน่อยดังๆหน่อย
พี่เอ็มพร้อมแล้วนะฮะ ผมเต้นตามเลยนะพี่
หยิบศอกเข้าไปข้างลำตัวนะครับแบมือออกมาครับ
เออเฮ้ยมันก็ไม่ยากนะ
นี่ครับ
เออ
อ๋ออยู่ที่ปากครับอยู่ที่หน้าครับสำคัญที่หน้าครับ โอ้โห
เอามีการขยับขยับด้วย เออไม่ยากไม่ยากคุณผู้ชมเต้นตามได้นะฮะ
โอ้โห
อันนี้มันจะเหนื่อยกว่าทียี่สิบห้านิดหน่อยนะฮะ เราประมาณนี้พอไหมพี่
แม่
ฮะ
ประมาณนี้พอไหมพี่
พอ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 ก่อนไหมครับพอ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 แล้วครับพอครับพอครับ
พี่เอ็มฮะแนวเบรกแตกแล้วอาการนี้แนวเบรกแตกแล้ว
กล้องมันชัดนะ
อ่าครับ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 
อึดอัดอะไรมาหรือเปล่า
มันเป็นมันเป็น เอช ดี
เออเป็น เอช ดีเอช
อ๋ออ๋อ
ดี
เอชดี
High Definition นะฮะ
ครับผมจริงเลย ชัดจริง อ่ะเต้นได้กันทั่วบ้านทั่วเมืองโอ้โหปวด
เออ
ครับ
หลังเลยว่ะ
อ่ะหลังเดาะเลย
คนดีๆเต้นท่านี้ก็จะดูไม่ดีขึ้นมาทันที
นะฮะ ส่วนมิวสิกวิดีโอล่ะครับพี่เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็น
สนุกสนานไหมฮะ
ใช่ครับก็มีน้องในวงทุกวันนี้เล่นวงสดด้วยครับก็จะมีมือกลองมีเบส
อืม
อ๋อ
มีอะไรมาเล่นด้วยครับ
โอ้เต็มวงเลยตอนนี้อืม
คือส่วนตัวตอนแรกเนี่ย ถ้าพูดถึง Buddha Bless นะฮะผมก็จะนึกถึงเพลงแรปหน่อยใช่ไหม
ฮะ
ครับ
ฮิปฮอปอะไรประมาณนี้
ครับ
อืม
แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันมีความแบบว่าสามช่าหรือว่าโจโจะเพิ่มเติมขึ้นมา
ครับ ครับ
ครับ
คิดยังไงบ้างอะพี่
ผมพูดจริงนะผมไม่ได้รู้สึกว่ามันตลกผมรู้สึกภูมิใจครับเพราะว่าไอ้
อืม
อืม
จังหวะบีทแบบนี้มันไม่มีที่ไหนในโลกอ่ะ
อ่า
อ่าใช่
คืออย่างจาเมกาก็มีเรเก้ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
อย่างอเมริกามีฮิปฮอปมีอะไรอย่างงี้มีจังหวะของตัวเองคน
อืม
อืม
ไทยเนี่ยมันเป็นจังหวะที่แบบขึ้นมาปั๊บเรารู้เลยอะว่าแบบมันจังหวะคนไทย
ใช่
แล้วมันอยู่ในสายเลือดนะ
อ่ะ
เออ
ใช่
บางคนเนี่ยพอได้ยินจังหวะแบบนี้มันโยกแล้วอ่ะ
มันต้องมีขยับอ่ะ มันต้องมีขยับ
ใช่ครับผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเชยหรือเป็นเรื่องน่าอายหรือว่าบางคนจะอาจจะเรียกว่าเฮ้ยเสี่ยวอะไรเงี้ยผมไม่เลยผมภูมิใจว่าผมรู้สึกว่าเนี่ยสไตล์คนไทย
เออ อ่
อ่า
เราก็มีจังหวะของคนไทยเองประจำ
า
ชัดเจนอย่างนี้นี่ไงเนี่ย
ชาติเราใช่ครับ
บางคนบอกเสี่ยวปุ๊บตบ
ยอดเลย
ต้อง
แม่ง
เฮ้ย
ไม่ได้
ไม่ ตบมือกัน
อ๋
อ๋อ
ตบมือกันอ๋อ
อ เออ
อ๋อโอเคโอ
นะฮะ
คนไทยด้วยกันอย่างนี้
เคโอเค
ครับผม
นี่ไงนะฮะก็เต้นกันทั่วบ้านทั่วเมืองมิวสิกวิดีโอก็เขาเรียกว่าสนุกสนานกัน
ใช
ง่ายๆอะไรอย่างนี้แล้วต้องบอกว่าถ้าเกิดพูดถึง
่
Buddha Bless เนี่ยก็คือเหมือนเป็นเหมือนเป็นไอดอลของวัยรุ่นหลายๆกลุ่มหลายๆคนเลยก็ได้นะออกมากี่ครั้งพี่ๆก็ยังคงแบบ
ใช่
entertain แล้วก็เป็นวัยรุ่นตรงนี้เป็นไงบ้างฮะเออ
เออ
ครับก็ไม่ยอมแก่ครับ
แต่หลายครั้งนะครับที่บอกว่า
ไม่หรอกฮะ
อืม
พี่คะหนูดูพี่ตั้งแต่อนุบาล
ฮะ
เฮ้ยเกินไปไม่ใช่ส่วนใหญ่จะบอกเนี่ยดูตั้งแต่ประถมเลย
เออ
เออแต่น้องเขาจะใส่ชุดมหาลัยยืนพูดกับเรา
โยกตาม
ครับผม
เออ ก็แสดงว่าก็ผ่านพ้นมาหลายปีแล้วนะฮะเติบโตมากับแฟนเพลง
ครับ
ส่วนเนี้ยเพลงเร็วพี่ยังมี plan ว่าจะออกเพลงช้าอะไรอีกไหมฮะหลังจากนี้
ครับ มีครับเร็วๆนี้ครับก็ทำเสร็จมานานแล้วครับเดี๋ยวรอถ่ายมิวสิกวิดีโอเนี่ยครับก็
อ๋ อ
จะออกให้ฟังกัน featuring กับรุ่นใหญ่ในวงการนะครับเดี๋ยวรอฟังว่าเป็นใครนะครับ
โอ้ เอาล่ะ
ครับ
ใครอ่ะ
ช้าเร็วๆนะพี่
<laughs> เพลงช้าครับ
อาแอสสมบัติ
โอ้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้โห
แล้วไม่ใช่
เออนะฮะ
ไม่ใช่ครับ เป็นนักร้องสาวเสียงดีครับ
ครับผมโอเคก็รอติดตามเนาะ
เอาล่ะนะฮะก็ต้องติดตามกันต่อไป
ครับ
ประมาณช่วงไหนพี่นานแค่
นะครับ
ก็คิดว่าเดือนหน้าเนี่ยครับ
ไหนฮะ เดือนหน้า
อืมนะฮะตอนนี้งานโชว์งานไป dance กันงานอะไรอย่างนี้สามารถติดต่อได้เลยใช่ไหมฮะพี่พี่ Buddha Bless
ใช่ครับใช่ครับ
มีช่องทางการติดต่อหรือว่าอะไรอย่างไรอะไรอย่างนี้กันไหมฮะ
ก็ ทุกอย่างในโซเชียลครับยกเว้น
ได้หมดเลย
ยกเว้น Socialcam ที่เราไม่เล่น
ครับผมครับ
เฟซบุ๊ก Instagram อะไรวะ
อ๋อไม่มีเอ็มเต้นโชว์ Socialcam เหรอ
ไม่มีไม่มีอันนั้นอ๋ออันนั้น
อ๋อไม่มีครับ
account ส่วนตัวเนี่ย
อ๋อพี่เดี๋ยวนี้เต้นใน Socialcam ด้วยเหรอครับพี่
คิดก่อนคิดก่อน
ติดต่อได้เลย
เต้นแล้ว
ครับ
นะฮะนี่เลยนะฮะ
นะฮะตามที่ขึ้นข้างล่างนี่เลยครับ
ครับผม
YouTube Facebook Instagram ชื่อเดียวกันหมดเลยง่ายๆเลย
ครับ
นะฮะก็ติดตามกัน
Buddha Bless Band ครับ ครับผม
ได้เลยทีเดียวนะฮะทั้งงานโชว์งานแดนซ์
ส่วนเพลงเบรกแตกดาวน์โหลดอะไรยังไงนะฮะสำหรับใครอยากจะเก็บไปฟังตืดที่บ้านต่ออะไรอย่างนี้
ครับ ก็หาโหลดตามอินเทอร์เน็ตก็ได้เลยครับ
โฟแชร์ดอทคอม นะครับแล้วก็
ครับผม
ไม่ใช่ครับผม
เฮ้ย
เอาจริงๆ
จริงๆครับ
เอาเหรอ
ผมไม่ได้เอาไปขายครับ
เออ
ก็ขี้เกียจมันต้องเซ็นเอกสารลิขสิทธิ์วุ่นวายก็เพลงนี้ก็เอาไปเลยกัน
เนอะเฮ้ย เอาไปว่ากันไป
ไม่ใช่แค่เพลงนี้นะครับผม
ก็หลายเพลงนะที่ผ่านมาครับ
สนุกสนานกันได้เลย
แล้วฮะ
ก็เพลงหน้าเดี๋ยวถ้า
เออ
ถ้าก็ก็ถ้าอันไหนจะขายก็ขายครับอันไหนไม่ขาย
เออ
อ๋อ
ก็แจกฟรีก็เป็นเงี้ยครับแล้วแต่อารมณ์
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นอะไรที่เขาจะขายจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมก็
ฮะ ช่วยกัน
ครับ
นิดๆหน่อยๆ
ครับ
ฮะ
เป็นกำลังใจให้ศิลปินให้คนเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยยังมี
อืม
ครับ
นะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยคือคนที่นำผลงานมาแสดง
ฮะ ใช
ครับ
แต่ยังมี่อีกหลายๆคนเลยที่เขานั่งอยู่หลังจอคอมพิวเตอร์หลังมอนิเตอร์ต่างๆเซตเสียงอะไรอย่างเงี้ย
ถูก อืม
ใช่ครับ
บางทีก็เป็นกำลังใจของพวกเขาด้วยนะครับ
ครับ
ใช่แล้วนะครับจะมีคอนเสิร์ตมีอะไรบ้างไหมฮะกลับมาคราวนี้
ก็อยากมีคอนเสิร์ตเหมือนกันครับก็รอแฟนๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดดูว่ากระแสดีๆก็ยอดวิวเยอะๆเราก็คงจะหาสปอนเซอร์จากคอนเสิร์ตได้ไม่ยากครับ
อยากแดนซ์มาก
อ่า
นี่นะฮะอาจได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครอยากจะ dance อยากจะสนุกกันนะฮะก็เข้าไปติดตามกันใน
ครับ
YouTube YouTube นะฮะแล้วก็ถ้าโหลดได้ก็โหลดกันไป
อ่า
ครับ
ใช่
นะฮะช่วยกันนะฮะจะได้มีเขาเรียกว่าดูคอนเสิร์ตของ Buddha Bless สนุกๆอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับผมอ่ะทีนี้ให้พี่โต้งฝากถึงซิงเกิลเบรกแตกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันครับ
นี่นะฮะ นะฮะ
ครับโอ้โห
<laughs> ผมเลือกแล้วนะพี่
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับผม
พี่ผมเลือกที่สุดแล้วนะพี่
เออ ครับผมว่าจริงๆเพลงนี้เราปล่อยมาตั้งแต่
นานแล้วอ่ะ
ปีใหม่แล้วครับปีใหม่ที่ผ่านมาครับก็น่าจะสนุกกันอีกทีตอนปีใหม่หน้านะครับผม
ครับผม
อืม
หมายถึงว่า
ยังอยู่ยาว
เอาเร็วกว่านั้นหน่อยก็ดีพี่
ยาวไม่ใช่ใช่หมายถึงอย่างนั้นคือว่ายาวกันไปครับก็ฟังง่ายครับจริงๆไม่ต้องคิดอะไรมากเฮฮา
อยู่ยาว ฮะ อืม
อ่า
แต่ระหว่างนั้นเดี๋ยวมีซิงเกิลออกมาอีกเรื่อยๆแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับเราทำกันอยู่ตลอดครับ
อ้าว
อ่า
นั่นแหละนะฮะเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆ Buddha Bless ด้วยนะฮะสนุกสนานกันไปแบบนี้นะฮะไปโหลดไปเต้นไปแตกกันได้เลยทีเดียวนะครับนะฮะ
เบรกแตกนะครับ
ครับ
เบรกแตก
มันยาวไงพูดเหนื่อย
เออคำเดียวเอง
อืมนะฮะ
ครับผม
ผมขอเถอะ <laughs> ให้ผมเดินสะดวกเถอะพี่
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณพี่ๆด้วยนะฮะขอบคุณด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณ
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 ครับ
มาก
ขอบคุณ
Buddha Bless ขอบคุณ
ครับ
มากๆครับ
ครับขอบคุณ
สวัสดี
ผม
ครับขอบคุณครับนะ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับ
เสื้อผ้าพิธีกรวันนี้ขอขอบคุณลีด้วยครับ
กลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายโมงตรงจนถึงบ่ายสองโมงทาง AmarinTV เอช ดี หมายเลขสามสิบสี่แห่งนี้ผมก๊อปปี้ณัฐกรน้องวีและวีโรจน์และพี่ๆ Buddha Bless ลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่บ่ายโมงตรงในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบรกแตกมันหยุดมันหยุดไม่อยู่หยุดไม่อยู่มันหยุดไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแตกเบรกแตกมันหยุดมันหยุดไม่อยู่หยุดไม่อยู่มันหยุดไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแตก แตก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 เต็มหน้าความสวยความใสเธอแตกกระจายก็เต็มเบ้าตารีบเดินเข้าไปทักทำความรู้จักน่ารักเป็นบ้าเอาเฮ้ยนี่ไปไหนเฮล โอกาสที่ได้โชว์ดีละหลงทางเสียเวลาตามพี่มาแฮปปี้เปิดเสื้อโชว์กล้ามท้องถ้าเธอเรียกร้องความเซ็กซี่สังคมมันอันตรายจะไปกับใครคิดดูให้ดีอุบัติเหตุป้องกันได้ถ้าเธอมานั่งบนตักเท
คนอย่างเธอฉันอยากเจอกลัวว่าเธอจะติดใจฉันนะ